คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการอัดเสียงแล้วอัปโหลดไฟล์ลงใน Drive ในโทรศัพท์ระบบ iOS กันนะคะ อันดับแรกก็ไปโหลดแอป เอ็ม พี สาม Recorder ใน App Store พอโหลดเสร็จก็เข้าไปในแอป วิธีการอัดก็คือกดปุ่มสีแดง เป็นการอัด เมื่ออัดเสร็จแล้วก็จะกดปุ่มสี่เหลี่ยม แต่ถ้ายังอัดไม่เสร็จสามารถกดพอสเมื่อกดปุ่มสี่เหลี่ยม ก็จะมีหน้าจอเด้งขึ้นมาว่าให้ใส่ชื่อ เราก็ใส่ชื่อไฟล์ให้เรียบร้อย วิธีการอัปโหลดก็คือ กดเข้าไปใน Media เลือกไฟล์เสียงที่เราอัดไว้ แล้วกดแชร์ปุ่มสีแดง เลือก Open in แล้วก็เลือก Drive กดอัปโหลด ถ้าใครยังไม่มี Drive ก็ต้องไปโหลด Drive มาก่อนนะคะ เมื่ออัปโหลดเสร็จเราก็จะย้ายไฟล์เสียงที่เราอัพไว้ ไปที่โฟลเดอร์ส่งการบ้านที่พี่เดียจะแชร์ให้ ซึ่งเราจะสอนในคลิปต่อไป